เราจะสังเกตได้ว่าเรือลำนี้ฮะถูกต่อมาแบบคว่ำตั้งแต่แรก เริ่มต้นจากการปูเป็นพื้น main deck ขึ้นมาก่อนเพื่อเซตเป็น baseline จากนั้นค่อยๆประกอบโครงสร้างหลักขึ้นมา และปิดแผ่น side shell plate สุดท้ายคือการเข้ารูปแผ่น curve หรือที่เราเรียกกันว่า K plate บริเวณท้องเรือนั่นเองครับ จนมาถึงขั้นตอนที่เรียกว่า Reversal Procedure หรือกระบวนการพลิกเรือ โดยครั้งนี้เรามีผู้รับผิดชอบหลักคือแผนกเครื่องมือยกนะฮะนำโดยพี่มานิต ทุกกระบวนการเหมือนจะง่ายดายและราบรื่นไปหมด แต่ว่าในเบื้องหลังเนี่ยทุกกระบวนการถูกคำนวณและวางแผนมาอย่างละเอียดและปลอดภัย
ขวาได้ ซ้ายไม่ได้ซ้ายไม่ได้ ไอ้นั่นเราเรียกว่าเรืออยู่ตรงกลางเลย น้ำหนักก็ตรงอยู่แล้วนะ น้ำหนักตรงเนี้ยน้ำหนักตรงอยู่แล้ว เดี๋ยวมาช่างตรงนี้ เดี๋ยวต้องลดน้ำหนักไอ้ตัวนี้ลง นี่ต้องแทนศูนย์ไม่ได้หรอ
ต้องชั่งคานเปล่าก่อนครับพี่ แล้วก็พี่ก็ calibrate ใหม่
โอเค
3 9
1 5 การพลิกเรือเหมือนเป็นจุด checkpoint สำคัญสำหรับผู้มีส่วนร่วมในโครงการทุกคน มันเป็นเหมือน moment ที่ทุกคนได้เห็นภาพสิ่งที่เราสร้างกันขึ้นมา กลายเป็นเรือจริงๆแล้วชัดขึ้นมาในที่สุดครับ